ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United โดยเริ่มต้นกันที่ฟอร์มกำลังดี แมนยูสนใจแฮกนีกองกลางโบโลมาเสริมทีมก่อนตลาดปิด ล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่แสดงความสนใจเอเดนแฮกนีกองกลางทีมชาติอังกฤษชุด U21 ของมิดเดิลสโบไปเสริมทีมก่อนที่ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง หลังจากที่มีรายงานว่าทีมแมวมองของปีศาจแดงได้ติดตามดูฟอร์มของนักเตะรายนี้มาตั้งแต่ฤดูกาลก่อน และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทีมปีศาจแดงกำลังวุ่นในการมองหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทีมเพิ่มหลังจากยุติการเจรจาคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบาและแมนยูได้สำรวจตัวเลือกสำรองที่อยู่ในลิสต์ที่พร้อมดึงตัวมาร่วมทีมให้ทันเวลาก่อนที่ตลาดนักเตะซัมเมอร์ 2025 จะปิดตัวลงในวันที่ 1 กันยายน และล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงที่กำลังมองหากองกลางรายใหม่ได้ไปสะดุดตาเข้าให้กับเอเดนแฮกนีที่มีผลงานดีกับมิดเดิลสโบในซีซั่นที่ผ่านมาและที่สำคัญตัวนักเตะมีค่าตัวที่ไม่สูงมากนักนะครับโดยที่ตัวของแฮกนีเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมชาติอังกฤษที่คว้าแชมป์ยูโรชุด U21 ที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทีมแมวมองของแมนยูได้ติดตามพัฒนาการของมิดฟิลด์อิงลิชแมนรายนี้มาตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้ว โดยที่ตัวของแฮกนีเพิ่งเสร็จภารกิจร่วมกับทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีจากการลงสนามทั้งหมด 4 ใน 6 เกมในทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศสโลวาเนียขณะที่ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เจ้าตัวเป็นตัวหลักในแดนกลางของมิดเดิลสโบนะครับลงสนามเป็นตัวจริงไปถึง 43 เกมในแชมเปี้ยนชิพและด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ตัวของแฮกนีจึงได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนยู เบรนท์ฟอร์ด คริสตัลพาเลซ เวสต์แฮมยูไนเต็ดและรวมไปถึงสโมสรในต่างแดนอย่างสตุตการ์ด เลเวอร์คูเซน และปอร์โต โดยที่ตัวของกองกลางวัย 23 ปีรายนี้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ของมิดเดิลสโบภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกตั้งแต่ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 และจนถึงตอนนี้ผ่านประสบการณ์ในแชมเปี้ยนชิพไปแล้วมากกว่า 98 เกมนะครับ โดยถูกประเมินค่าตัวในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ที่ 25 ล้านปอนด์ และล่าสุดดูเหมือนว่าแมนยูได้สอบถามไปที่ตัวแทนของนักเตะแล้วนะครับถึงโอกาสย้ายทีมซึ่งคาดว่าไม่มีปัญหาเพราะเนื่องจากว่าตัวนักเตะก็แสดงความต้องการย้ายสู่ทีมใหญ่และก็ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นเดียวกันสำหรับแฮกนีก็ถือว่าน่าสนนะครับรูปร่างใช้ได้และน่าจะได้วิชามาจากไมเคิลคาริกเอามาลองเล่นสักหนึ่งฤดูกาลอาจจะเข้ากับระบบของทีมก็เป็นได้เหมือนกับที่คริสตัลพาเลซซื้ออดัมวอร์ตันมาจากแบล็กเบิร์นโลเวอร์จนตอนนี้อดัมวอร์ตันกลายเป็นตัวหลักของพาเลซไปแล้วและก็มีค่าตัวสูงขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีมปีศาจแดงมีข่าวว่าจะดึงตัวมาร่วมทีมด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับอดัมวอร์ตัน ว่าแล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับยังอยู่ที่ดีลกองกลางอีกคนนะครับเมื่อล่าสุดมีรายงานว่าแมนยูเตรียมทุ่มงบคว้าอดัมวอร์ตันเสริมขุมกำลังให้กับอโมริมล่าสุดสื่อเมืองผู้ดีได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงเตรียมทุ่มงบกว่า70ล้านปอนด์ในการดึงตัวอดัมวอร์ตันกองกลางของคริสตัลพาเลซและทีมชาติอังกฤษเข้ามาเสริมทีมให้กับลูเบนอโมริมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ให้ได้หลังจากที่พลาดการคว้าตัวเป้าหมายแรกอย่างคาร์ลอสบาเลบ้าของไบรตันโดยทีมปีศาจแดงยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของลูเบนอโมริมได้มีการปรับขุมกำลังครั้งใหญ่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยการซื้อแข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพหลายรายนะครับแต่เป็นการปรับโฉมแนวรุกใหม่ทั้งหมดรวมถึงการปล่อยผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของลูเบนอโมริมออกไปด้วยแต่ว่าจนถึงตอนนี้ทีมปีศาจแดงเพิ่งปล่อยนักเตะออกจากทีมได้แค่คนเดียวก็คือมาคัส แรชฟอร์ดที่ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแบบยืมตัวและตามรายงานล่าสุดของกิฟมีสปอร์ตสื่ออังกฤษระบุว่าในตอนนี้ทั้งสองสโมสรได้เริ่มมีการพูดคุยถึงการย้ายทีมของอดัมวอร์ตันและดูเหมือนว่าทางด้านคริสตัลพาเลซจะตั้งราคาของวอร์ตันที่แมนยูต้องการด้วยราคาสูงกว่า70ล้านปอนด์โดยที่ตัวของวอร์ตันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ลูเบนอโมริมผู้จัดการทีมปีศาจแดงพิจารณาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกลางของแมนยูเช่นเดียวกับคาร์ลอสบาเลบ้าของไบรตันและในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของอดัมวอร์ตันผ่านการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด36นัดนะครับและถือว่ามีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ FA ครับและคอมมูนิตี้ชิลด์ทำให้ตัวของวอร์ตันก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางเนื้อหอมในเวลานี้และทางด้านพาเลซได้ประเมินค่าตัวของวอร์ตันไว้ที่70ล้านปอนด์คือตัวเลขเริ่มต้นในการเปิดการเจรจาหากว่าแมนยูสนใจคว้าตัวไปร่วมทีมและดูเหมือนว่าถ้าข้อเสนอต่ำกว่า70ล้านปอนด์ทางด้านพาเลซจะไม่ขอคุยนอกจากอดัมวอร์ตันแล้วแมนยูก็ยังสนใจกองกลางกัปตันทีมสปอร์ติ้งอย่างมอร์เทนฮุสมันอดีตลูกทีมของอโมริมที่มีค่าตัวประมาณ50ล้านปอนด์ดูแล้วถ้าแมนยูจะเอาวอร์ตันจริงๆส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่น่าจะจบ70ล้านปอนด์นะครับ70ล้านปอนด์น่าจะเป็นแค่เงินส่วนแรกเท่านั้นดูแล้วทางด้านพาเลซน่าจะขอ add-on อีกประมาณ10ล้านปอนด์น่าจะจบที่80ล้านปอนด์รวมโบนัสแน่ๆถ้าหากแมนยูต้องการซื้อตัวอดัมวอร์ตันส่วนอีกดีลอย่างมอร์เทนฮุสมันก็น่าจะจบที่ตัวเลขประมาณ58ล้านปอนด์รวมโบนัสนะครับน่าจะแบ่งเป็นเงินส่วนแรก50ล้านปอนด์และโบนัสอีก8ล้านปอนด์แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรในเวลานี้น่าจะเหลือ2ตัวเลือกที่ตรงสเปคอโมริมมากที่สุดควรที่จะดึงใครเข้ามาร่วมทีมระหว่างอดัมวอร์ตันหรือว่ามอร์เทนฮุสมันลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ อีก 3 ปีเจอกันชุดใหญ่ ไคลูนี่ลงสำรองประเดิมสนามแมนยูชุด U18 ดูเหมือนว่าเชื้อพ่อจะแรงไม่น้อย หลังจากที่ล่าสุดทางด้านไคลูนี่ลูกชายวัย 15 ปีของเวนลูนี่ได้ลงสำรองประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนัดเปิดฤดูกาลโดยที่เจ้าหนูไคลูนี่ได้เซ็นสัญญากับอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2020 แล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนตอนนี้ได้ขึ้นมาเล่นกับอายุไม่เกิน 18 ปีแล้ว โดยมีดาเลนเฟชเชอร์อดีตเพื่อนร่วมทีมของเวนลูนี่รับหน้าที่เป็นกุนซือให้ชุดอายุไม่เกิน 18 ปีของแมนยูไนเต็ดและทางด้านเฟชเชอร์ได้ตัดสินใจเรียกไคลูนี่มาติดทีมเป็นครั้งแรกโดยมีชื่อเป็นตัวสำรองนอกเหนือจากไคลูนี่แล้วยังมีเจเจกาเบียงดาวรุ่งแววดีที่ได้รับโอกาสให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้โดยที่เจ้าหนูไคลูนี่สามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าและริมเส้นนะครับและสามารถโชว์ฝีเท้าได้น่าประทับใจให้กับทีมปีศาจแดงตอนเดินทางไปแข่งซุปเปอร์คัพ IN ที่ไอร์แลนด์เหนือในช่วงซัมเมอร์นี้และยังเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดอายุไม่เกิน 19 ปีที่เดินทางไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ในโครเอเชียและตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอดีตลูกนักเตะอยู่หลายคนนะครับโดยนอกจากไคลูนี่แล้วยังมีเจซี่คาริกลูกของไมเคิลคาริกก็เพิ่งเป็นกัปตันทีมอายุไม่เกิน 16 ปีที่เดินทางไปเล่นในฮ่องกงส่วนแจ็คและไทเลอร์ลูกฝาแฝดของเฟชเชอร์ก็เล่นกับแมนยูไนเต็ดเช่นเดียวกันโดยที่ในรายของแจ็คเคยมีชื่อเป็นตัวสำรองในทีมชุดใหญ่มาบ้างแล้วและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 17 สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดส่วนตัวแอดมินต้องขออภัยและกราบสวัสดีครับ